ทีมงาน พบกับพระเอกน้องบิ๊กครับ ชมการประลองฝีมือนะครับพร้อมด้วย เดี๋ยวครับพร้อมด้วยน้องดวงเก้าครับพี่น้อง
อุรสา ถ้าหากวันนี้น้องซ้อมผิดแล้วก็ได้เห็นดีกับพี่คำภูแน่ๆ
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีม
มา ถ้าพร้อมแล้วเข้ามา
รับรองว่าวันนี้เจ้าพี่ต้องแพ้ผมฉันอุรสาแน่เพคะ
งาน น้องงามน้องปัตตนี และดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือครับ
ระวังตัวนะ
พระเอกน้องวิกนะครับพร้อมด้วยน้องดวงเก้ารับบทเป็นราชบุตรราชธิดาของขุนสงครามนะครับ
องค์หญิงเราเก่งกว่าอยู่แล้ว
มึงคนเดียวเลยดิ อันนั้นนี่
เป็นไงล่ะ
เต็มที่เลยพระองค์ท่านพะยะค่ะ
สอนมาดี ใช่ เก่งมากเลยองค์หญิงเรา
เนี่ยระหว่างทวนกับมีดคู่ครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ สร้างความหวาดเสียวครับ มางานที่แล้วครับสู้เพลินครับฟาดหน้าผากก็ เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับก็สู่ภายในครับรายได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ
โอ้เก่งจังเลยเพคะ เก่งอยู่แล้วองค์หญิงเราอ่ะ
หัวกูน้ำมูกไหลแล้วเฮ้ย
องค์คำภู ยุพราช เป็นผู้ เก่งกาจเธอรบ ฝีมือ ผมเก่ง เจนจบเพราะมีเลือดนักรบเต็มขัน เมื่อยามสงบเราเตรียมพร้อม เราจะ ไม่ยอมเป็นเหยื่อ
เปิดไว้เลขดวงเก้าได้
จะไป สู้รบ กับคุณเครือฝีมือ ต้องเหนือ ลายขั้นเพราะเขา ฉลาด ล้ำลึกเรื่องกล ละศึกเขาแน่ ต้องใช้สมอง ไปโมแก่ ทำให้ เขาแย่ จนยัน แล้วก็ ค่อยๆโค่นคุณเครือ ไม่ให้ มันเหลือ
แม่ลานนะคะ
เผ่าพันธุ์
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับนางเอกดวงเก้า
จริงๆแล้วเจ้าพี่
ครับ
คุณ เครือนี้แสนรักคู่แย่งคู่ปูเป็นไร จูบปู ต้องอายอัดอัน ฝากแผล เป็นเห็นที่หน้า ท่านบิดา คุณคราม ฝากความแค้นรุกรามไปด้วยความเย้ยหยัน เราเป็นหลาน เป็นลูกต้องร่วมทุกข์ร่วมแค้น อาธรรมไม่ชอบต้องตอบแทนเมื่อความแค้นถึงขั้น น้องขอ ร่วมด้วยช่วยพิชิต ตามล่า ชีวิตพวกมัน
ดีมากอุรสา
เพคะเจ้าพี่
หมดต้นก่อน
แม่ดานะคะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ขอบคุณครับผม นัดมา วันนี้ไม่ร้องเขาบอกเขามีน้ำมูกกับเสลด เขาเลยไม่ร้อง
อุรสา พี่คำภูเฝ้าสังเกตดูแล้ว พี่คิดว่าทุกคนชาวเชียงรายล้วนแล้วมีแต่คนเกลียดคุ้นเคยนั่นกันทั้งนั้น
จริงด้วยเพคะ ก็เจ้าอาขุนเครือน่ะ ฝากความแค้น ไปกับเจ้าปู่เมงรายของเรา มีหนำซ้ำ ยังฝากรอยแผล ไว้บนหน้าของเสด็จพ่อขุนครามอีกอย่างนี้น่ะพวกเราก็ต้องช่วยกันเกลียดพวกมันนะเบคะ
ขอบคุณนะครับ ดีแล้วน้องพี่ ยามศึกสงครามว่างแบบนี้ต้องเตรียมพร้อมกันเอาไว้ ดีแล้วลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ขอบคุณครับ
อ้าว
ถวายบังคมเบคะ
โอ้